โรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทร เป็นโรงเรียนสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษาปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสิบสาม คน จัดการเรียนการสอนแบบสองภาษา โดยใช้ภาษามือไทยเป็นภาษาที่หนึ่ง และภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้นำนโยบายผู้เรียนเรียนรู้และมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ หรือ LEARN to EARN มาปฏิบัติอย่างจริงจัง โดยกำหนดเป้าหมายให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีพื้นฐานอาชีพ และพึ่งพาตนเองได้ และดำเนินการในด้านต่างๆ ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้ออกแบบหลักสูตรกิจกรรม และประสบการณ์ โดยเน้นการนำความรู้ไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ผ่าน สาม ฐานการเรียนรู้ได้แก่ ฐานที่หนึ่ง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปรับปรุง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ฉบับปรับปรุง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ฐานที่สอง จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงบูรณาการตามวิถีชีวิตของชุมชน ฐานที่สาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมอาชีพและการมีงานทำ สอง พัฒนาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาสู่ความเป็นธุรกิจวิชาการ โรงเรียนได้ดำเนินงานที่เสริมสร้างทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน เช่น คาเฟ่เดอะโสต นักเรียนจะได้เรียนรู้การบริหารงานร้านกาแฟ การทำอาหาร และการจัดธุรกิจ รวมถึงการเรียนรู้ระบบการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์งานฝีมือ ทั้งที่เป็นผลงานของนักเรียน ครูและบุคลากรในโรงเรียน และผลิตภัณฑ์จากโรงเรียนในเครือข่ายในส่วนกิจการร้านของฝากและของที่ระลึก รวมถึงระบบการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากผ้าทอซาโอริในบริษัทจำลองดีคาฟ ทั้งนี้ โรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทร มีแนวคิดจะเป็นศูนย์กระจายสินค้าจากโรงเรียนในเครือข่ายสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เช่น ชาเลือดมังกร จากโรงเรียนเชียงรายปัญญานุกูล ถั่วลายเสือจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสอง จังหวัดแม่ฮ่องสอน พรมเช็ดเท้าจากศูนย์การศึกษาพิเศษลำพูน ผ้าอีโคพรินท์จากศูนย์การศึกษาพิเศษน่าน สาม ดำเนินกิจกรรมก้าวใหม่สู่อาชีพ ก้าวใหม่สู่อาชีพ เป็นกิจกรรมบริการจัดหางานให้กับนักเรียนที่มีความสนใจ ที่จะประกอบอาชีพแบบจ้างงานชนิดไม่เต็มเวลา ตามสถานประกอบการต่างๆ ปัจจุบันมีนักเรียนทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่บริษัทดิวดรอปเชียงใหม่จำกัด แมคโดนัลด์ ยาโยอิ และ เอ็ม เค Restaurant สี่ สร้างจุดเด่นเพื่อให้เป็นจุดขาย โรงเรียนได้พัฒนาภูมิทัศน์ภายในสถานศึกษาให้มีบรรยากาศสวยงามและร่มรื่น สามารถเป็นพื้นที่การทำงานของทุกคน ที่ตอบสนองความต้องการของสังคม และเป็นจุดดึงดูดให้มีผู้เข้ามาใช้บริการ
보이나? 치앙마이 이십칠 일차. 여기는 카페 드 코코넛 케이크 아메리카노 백이십 바트 사천구백오십삼 원. 아메리카노는 풍미가 깊고 코코넛 케이크는 부드럽고 고소한 코코넛 맛. 위치는 올드타운 타페게이트 기준 택시로 십이 분, 오토바이로 구 분. 멀지 않
ห้า สร้างเครือข่ายความร่วมมือสู่การพัฒนาศักยภาพของนักเรียน โรงเรียนมีเครือข่ายสถาบันการจัดการศึกษา เพื่อรองรับการศึกษาต่อของนักเรียนที่จบการศึกษาชั้นสูงสุด รวมถึงแผนงานที่จะสร้างเครือข่ายกับสถานประกอบการ เพื่อส่งต่อนักเรียนสู่การมีงานทำ ปัจจุบันมีนักเรียน สี่สิบเจ็ด คนที่อยู่ในโครงการ และได้รับค่าตอบแทนจากการทำงานที่ทำตามข้อตกลง ซึ่งนักเรียนทุกคนจะต้องทำบัญชีแสดงรายรับรายจ่ายของตนเองเป็นประจำทุกเดือน แม้ความสำเร็จที่เกิดขึ้นและเห็นเป็นรูปธรรม แต่ยังมีความท้าทาย เช่น การขาดความรู้ด้านธุรกิจ ซึ่งโรงเรียนวางแผนการพัฒนาทักษะและสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูและทีมงาน โรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสนทร ยังคงมุ่งมั่นสานต่อนโยบาย LEARN to EARN เพื่อสร้างอนาคตที่สดใสให้กับนักเรียนทุกคน